มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อุ๊ยจริงดิ กุ้งพลอยโพสต์แบบนี้ในวันเกิดของลูก แฟนๆรอศรรามออกมาชี้แจง เมื่อหลายคนเห็นโมเมนต์แม่ลูกคู่นี้ก็ชื่นใจทุกครั้งนะคะ ระหว่างกุ้งพลอยกนิษฐรินทร์ พัชรภักดีโชติ และก็น้องวีจิ ล่าสุดวันเกิดน้องวีจิอายุครบ 4 ขวบ สาวกุ้งพลอยที่ไม่ได้อยู่กับลูกก็ได้โพสต์คลิปซื้อโดนัทแล้วก็ของขวัญหลายถุง ไปให้แล้วก็แขวนไว้ที่หน้าบ้านนะคะ โดยโพสต์อินสตาแกรมบอกว่าแม่ก็คือแม่รักและคิดถึงลูกเสมอตลอดไป แม่บุกเข้ามาเลยนะวีจิ เพื่อเอาของขวัญวันเกิดมาแขวนไว้ให้ลูกแม่ การบุกรุกแค่นี้ถือว่าไม่ผิด ครั้งนี้ยืนหน้าบ้านไม่ต้องเรียกตำรวจมาไล่เหมือนครั้งอื่นๆนะคะ ครั้งนี้แม่มาเพื่อวีจิเลยนะ ได้แค่นี้ก็หรูแล้ว เมื่อเขาไม่ให้คุยผ่านโทรศัพท์ ไม่ให้เจอมาหลายเดือนแล้ว แม่บุก รักและคิดถึงลูกมาก แต่แม่ทำได้แค่นี้จริงๆ ถึงไม่เห็นหน้า แต่วีจิยืนหนึ่งในใจแม่เสมอนะลูก อุ๊ย จริงดิ โพสต์แบบนี้ในวันเกิดของลูก วันเกิดของเราสองคนปีนี้ 8 เมษายน 2562 กุล 13 เมษายน 2526 กุล เชื่อแม่ ฟ้าส่งเรามาให้เป็นแม่ลูกกัน แม่ก็คือแม่ ไม่มีใครมาแย่งตำแหน่งนี้ไปได้ แต่คนบนดินเขากำลังให้ความรักของเรามีระยะทางที่ต้องรอเวลา ตามที่เขาเองกำหนดไว้ ลูกรัก เราแยกกันตอนนี้ แต่วันข้างหน้า เส้นทางของเราจะกลับมาเจอกันเอง ถึงตอนนั้นไม่มีใครกีดขวางทางของเราได้อย่างแน่นอน แม่ขอเริ่มต้นชีวิตใหม่แบบไม่มีน้ำตา มีแต่รอยยิ้ม ใครหน้าไหนก็ตามไม่สามารถทำลายความรู้สึกแม่ให้เจ็บปวดได้อีกต่อไป ถามว่าอึดอัดไหม เสียใจไหม เจ็บปวดไหม เหนื่อยไหม ท้อแท้ไหม พยายามอีกหน่อยสิ ต้องอดทนอีกนิด บอกเลยว่าเลยจุดนั้นมาแล้ว ยิ้มค่ะแม่ๆ เดินต่อไป ท่ามกลางชาวเน็ตนะคะ เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าจะร้องไห้ตามเลยค่ะ จะบอกให้ค่ะ ขึ้นชื่อว่าแม่ที่อุ้มท้องมาจะดีจะชั่วแม่ก็คือแม่ แม่เขาไม่ได้ฆ่าคนตาย ไม่ได้ติดยานะคะ เกินไปไหมคุณ โลกนี้เอาอะไรไม่แน่นอน ชีวิตมันสั้น อย่าเอาไปลงที่จิตใจเด็กเลยค่ะ น้องวีจิเขาดูมีความสุขเวลาอยู่กับแม่มาก ใจร้ายมากเลยนะคะ พอมาอ่านคอมเมนต์ไม่ให้คุยผ่านโทรศัพท์ ไม่ให้เจอมาหลายเดือน ที่สุดของความใจร้าย ทางด้านจิตใจแล้วก็อารมณ์เลยค่ะ เป็นกำลังใจให้คุณแม่น้องวีจินะคะ รอว่าสักวันที่น้องโต น้องคงมาหาเองได้อิสระ ไม่มีอะไรมากีดขวางแล้วก็กีดกัน เราคนนอกอย่าได้ตัดสินใจครอบครัวของเขา ว่าใครจับแยกทุกอย่างเราว่าต้องมีเหตุและผลดูกันต่อไป สงสารหัวอกคนเป็นแม่จริงๆเลยค่ะ ทำไมต้องผิดแม่ลูกกันศีลธรรม แม่มาดีไม่ได้ฆ่าลูกตัวเองนะคะ เลือดย่อมข้นกว่าน้ำ สู้ๆนะคะ และนี่คือข้อความบางส่วนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ